สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคน หลังจากบ่ได้พ้อกันสามสี่มื้อเนาะพี่น้อง <coughs> กินต้มข้าวเปียกพี่น้องมาเด้อกินต้มข้าวเปียกนำกัน กินจนสิอิ่มเลยเนาะหากบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยตอนต้ม ฝนตกผ้าแตก เลยบ่ได้ถ่ายคลิป ก็เลยมาถ่ายตอนกินสิอิ่มแล้ว ต้มข้าวเปียกสะพรกินถ้วยบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เพชรเพชรแดงแดง
ต้มข้าวเปียกเส้น แต่ว่าเฮ็ดแบบน้ำขุ่นเนาะ กระดูกงัวพี่น้องเนื้องัว บ่ได้เอาเนื้อเนาะเอากระดูกมัน
ตอนนี้ก็กินเบิด สบายดีปะลุงนะจ๊ะ
ตามงบหน่อยพี่น้อง
ใจเลยไปที่ไหน
เบิดนี่ก็งบอยู่ประมาณ สี่สิบห้าพันกีบพี่น้อง
มือยังเจ็บ
ร้อยบาทเนาะ
หึ หยัง มือยังเจ็บ มือยังเจ็บ
ใส่งบอยู่ร้อยบาท
สบายโลดมือยังเจ็บไปได้
โอ้ยใส่มือเจ็บนะ
<laughs>
ให้ป้าลุงเบิ่งมึงดู
เจ็บในเดียวหนึ่ง
ให้ป้าลุงเบิ่งมึงดูมือเจ็บนะไม่ใส่มือเจ็บนะ สบายดีป้าลุงไว้ไว้ ไว้ไว้ไว้เป็นคนบ่ฮู้บ่จบนี่บ่งามได ใหญ่มาบ่งามได
เอาสบายสบาย
ไว้ไว้ สบายดีป้าลุงไว้ลูก บ่สบายพี่น้องเอ้ย ไข้ท้องซ้ำมือเลยจ้าจ้าก็ได้ ลูกไข้เนาะลูกบ่สบาย ทั้งลูกไข้ทั้งมีเรื่องบ่สบายใจเนี่ยเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ลูกก็บ่สบายสองสามมื้อ
นะ มากินไหม
มีแต่คนเป็นไข้
ลูกชิ้น
บ่าวโตโน่ก็เป็นไข้ได้ก็ยังบ่ทันได้ลงไปจอบอยู่ น้องนัชชาก็เป็นไข้
ฮะ แม่ก็เป็นไข้ แม่ก็เป็นไข้ได้แม่
ไข้บ่ อืมแม่ก็ไข้อยู่พี่น้องเอ้ยกินเสร็จนะก็กินให้มันเบิดหน่อย
กินบ่เบิดให้กูจ้ะ เอ้ยเด้อ
เอาเนาะอย่าว่าโซนงานถ่ายคลิปนะ มันอยู่ใกล้เลยเสียงมันอ่อน พระกระดังยังดังหึ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย เอากลับไปวิทย์มากิน แสบๆพี่น้องเพิ่งกินเธอหนึ่ง ต้มข้าวเปียก มื้อนี้บ่เห็นยายพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ่เห็นยายมื้อนี้ เรื่องนี้แหละที่บ่สบายใจเนาะ เดี๋ยวสิไปเว้าให้ฟังท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ จนอ่อนแข้งอ่อนขาอ่อนพี่น้องเอ้ย จนบ่มีอารมณ์อยากถ่ายคลิปเลยเนาะ เนี่ยเข้าปากแล้วเด้บอกค่ะ นี่อันหนึ่ง กินแล้วกินยา กินแล้วกินยาแล้วก็นอน เอานั่งลงนั่งลง ไปอยู่ตรงหัวมันก็ย่อยใส่แม่แล้ววะ สบายดีปะลุงและบอกนะ สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุงสบายดีพี่น้อง
อืม
แล้วเลย
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย หักอิ่มนะ โอ้อิ่มแล้วบัดถั่วบักใหญ่
น้ำแม่กินได้ไหมหน่อยหนึ่ง เอาจะกระแบ่งแม่หน่อยหนึ่ง เอากินหน่อยหนึ่ง
อืม ล้างมือแล้วสบายเลย
เป็นไงบ่ปากเหละปากเหละนะจ๊ะ อ้าว แม่
อันนี้ไปให้ ชาวตัวโหนพี่น้อง มันเบิดเลยเนาะ
ไปนั่นมีแม่บ่
บ่หลาย
แม่บอกไป ไปเลย
อันนี้ไปให้ร้านเพื่อนไก่
อะไรให้เลยคิดบ่
ก่อนไปอ่ะ
มาพ่อผ้าเขาท่านนี่กับพี่น้อง เอาข้าวเปียกมาให้เพิ่น เอามาให้แม่ลึง
สบายดีพี่น้องเขานำกันเด้อ
ตำ พี่มาพี่
เขาแรง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีค่ะ
ไอ้พี่น้องพนังนี่นะ
อ่ะถูดูลูกถูดู
จ้าค่ะ
นี่นะนี่ฮะจะเอาเนี่ยมากินเอ้ยอีมินนั่งดี
ถูดูลูก ถูดูฮะ
กินหมักข้อพี่น้อง
อืม
อืมหมักข้อยามมื้อแรง
ไปไป
โอ้ย
จะไม่กะหัน
โอ้ ยหืนมึงเด้
หมู
กระโพดกระโพดมึงแดกกว่าผู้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 
ตายตาย
ตาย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 เอาเอาตาย
อะไรอ่ะ
โอ้ย มรหกเอ้ย
เบิ่งมันแกนหมอแกงกูไปตัวที่
แล่นเทินเทินเทินไปผู้พี่น้อง ขอรถจนตกใจบนเมื่อกี้จนห้องจะโทษซับขอโทษขออภัยหลายๆ
เอาเนี่ยมากินได้ไหม
หลาน
อืมลาน
หางคือลูก
หลานขี้ดื้อ
จนมึนบ่ตีนนี่
ยังก็บ่ยัง
โคตรว่าดื้อได้ดื้อดี
ซีมึงดีกว่า เอาไหมอ่ะ
สบายดีพี่น้อง
เปียก
เอาเข้ามา
เอากระดูกงัวเห็ด
กินบายมาค้ามหนึ่งเด้อ
<laughs>
บ มาดิสิ
บ่มีซีนมีหยังได้มีแต่กระดูกได้
สวัสดีครับ ครับ อืมครับ
นี่ของร้านเด้อนี่นะอันย่อๆแย่ๆเนี่ย
โอ้เอากินแล้วนะ ย่อๆเย็นนะกูบอก
ครับ
เลือดบ่
เปิดได้ไม่ทันนู่นเลย
ก้อนเลือดเฮ้ยก้อนเลือดอัน
คืออะไรก็เลือด
อันนั้นมือนั่นแหละ
อืมเลือดงัวน่ะ
มืออันเออมือบุญนั่นแหละ เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเฮาก็เลยเอาไว้เฮาก็เลยต้มลงใส่หม้อลงเลยซะ
อ้าว มันในตีนอ้าวทุกอีกแล้วทุกอีกแล้ว
โอ้ตีนเอาออกแต่ที่เขานะ
ครับ
พิลึกพิโลพี่น้อง
นี่ได้จะเห็น
ครับก่อนครับก่อน
เอ้ยโห
เห็ดน้ำคือ
อืม
อืม
มาขอแหน่ทงกันฮ้อนนะ
นี่นะ
สิลงไปส่งคลิปแล้วก็สิเอาไปอันให้อันต้นบักโตโน่ก่อนข้าวเปียก
โดยเนื่องกับบ่เอาหายลาไปสิจัก
อะไร
น้ำตาลเอออยู่ในขนาด
โถง
น่ากระสอบ น่ากระสอบขาเลย
สอบข่าว
อืม
เออคนเฮือนคนซ่านก่อนเด้อ
ได้ได้จังหวัดทงกันเหรอ
เอาก็มันทุ่งเหาะทุ่งมันทุ่งแต่ทุ่งเหาะ
คนหายทงหายหน่อไม้
ห
เด้เอิ้นทงกันฮ้อน
น่อไม้แล้วมัน
ใส่ฮ้อนแล้วมันบ่หด
ยายก็
อืมคันเออ
ทงเลยนะ
คันทงเย็นนั่นใส่ฮ้อนแล้วมันมันเปื่อยมันหด
เออ ทงใสกูหลุมบ่ได้ห้องว่าทงกันห้องมีตัวกูห้องทงใส
เออมันมีธงเย็นธงฮ้อนเด้ธงแบบใส่ตู้เย็นนะคันแบบธงกันฮ้อนเนี่ยเอาไปเข้าตู้เย็นแล้วแตก
อันนี้นะ
เวลาเราใส่ของเข้าตู้เย็นน่ะแตก
อันนี้บ่เป็นหยัง
อันนี้บุเป็นยังได้ตาเอา น่า
อืมหมดแล้วบ่อันย่อๆน้องไป
เบิดแล้วมันบ่หลายซื้อย่อน
เลือดเลือดให้น้องซะ
น้อยเดียว
โยกก็เนาะ
เออย่อก้อนน้อยๆนะก้อนหกพันนะซื้อสองก้อน
ก้อนหัวกูบ่นี่เนาะจ้ะ
เออน้อยๆสั่นๆนะก้อนหกพัน
โอ้ แต่มาม่ายังห่อสี่พัน
ข้านี่แหละ
มาม่านะเดี๋ยวนี้
อันใหญ่นะอันละสิบห้า
ห่อ
เออ
สองอันละสามสิบ
สี่พัน
ห่อสี่พัน
เออ
เพื่อนหลักนะ
ดำบ่กินบ่ดำ
เฮือนอีปูคือกันเฮือนไผคือกัน
เพื่อนไผคือกันเดี๋ยวนี้มาม่าขึ้นราคา
อืม
เมื่อเจปองก็ซื้อคืนนี่เป็นยังสามอยู่
ตะกี้ จังฮอดหั่น
มันยังโหลดเก่ามันยังโหลดเก่า
เออหากมันเว้าอยู่มันว่ามันสิขึ้นนั่นแหละหมู่ขึ้นสี่บ่แหละมัน
หั่นบักหลัก เออหั่นบักหลักนะมันว่ามันก็บอกเลยเด้มาม่าน่ะสิขึ้นสี่แล้วเด้อมันบอกไว้ตอนนี้ยังสามอยู่เพราะมันเป็นหลอดเก่ามันว่า
เพื่อนในปูนะ
มันมาอีกหลอดนี่นะสิได้คือขายสี่พันมันว่า
ปานน่ะว่ามันสิลงเนาะ
เออ
เงิน
มันยังมันสิลง
มันสิลงยังเงินยังขึ้นนี่น่ะ
ก็ลงอยู่เล็กๆน้อยๆนะขึ้นลงขึ้นลง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย จักสิลงคลิปได้หรือบ่เหลื่อมอยู่หยาบหยาบอยู่ พูด ย่างคือไห้แท้มาหอดเทือนสักคำแล้วพี่น้อง เอาข้าวเปียกมาให้เท่าโตโน่ โตโน่โตโน่ นี่นี่นี่ข้าวเปียกนี่ครับ
สบายดีไหม
เอาไว้มาสบายดีป่ะลุงไว้ไว้ ดีมาไว้ไว้ มาไว้ สบายดีใกล้ๆพี่มาไว้ไว้ใกล้ๆพี่ มาไว้ใกล้ๆเลยเลยไว้ไว้อย่าฮื้อขึ้นเสือนะมันจะเห็นอันอันอาจูหน่อยนะ <laughs> สบาย
ป้าลุง
เอ้ยนบน้ำเนตี
ป้าลุงอย่ามาดิ
ฮะ
ป้าดีป้าลุง
เอ้ยอย่าย่างไปทางหมอ
ป้าน้า
<laughs>
ป้าเนาะสบายดีป้าเนาะ
อืมป้าน้องสบายดีพี่น้อง
ปีใหม่บ่ สบายดีปลาลูกเนาะ ลูกก็หายอยู่เดียว
หายเยอะแว่แว่ มาพี่มากินข้าวเปียกพี่มาไว้ตัวโน่ มาพี่มากินน้ำปลาพี่มา
ใช้จากเมียนเดียวจะเมาเมาแล้ว อืม
มามา
แต่ว่ามันมีเน็ตบ่มีเน็ตบ่ต้องก็ได้
เออข้าวเปียกไม่ใช่บ่วงนะ
เออบ่มีเงินบ่มี
บ่วงเด้
บ่มีเต้า
นะคะมันบ่มีเงินบ่ต้อง
บ่วง
อันบ่บ่
อะไร
อันนี้มันมีเงินให้ดินบ่
ใช่
อันนี้อ่ะ อ่ะสดกินอ่ะ สดกินเองเป็นบ่ กินเป็นบ่
ไป
สดเป็นบ่ เบิ้งสิสดให้สิตักให้ นั่งสิ
ไปซื้อโทรศัพท์ฮะเก่าเขา ก็เลย
มาก็ใส่บ่ได้บ่
ก็เลยเงินกับมันมันเบิดแล้วนะมันเหลือไว้ใส่กับบ่หลายเงินก็เลยเบิด
ซื้อโทรศัพท์พอได้ใส่บ่
มื้อนั้นก็ซื้ออันลูกศิษย์มาให้ลูก หวาน หนึ่ง
อย่าไปขี่เปน้อง
จะเอาน้ำปลามา
ว่าว่าอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่ขึ้นไปลิ้นว่าเดี๋ยวนี้
เป็นวัด
เป็นหวัดบ่
อืม
นึกว่าอันเพิ่นได้เงินอันค่าดองเพิ่นละบ่ขึ้นไปใกล้เอื้อยพี่น้อง
โอ้ยเงินขาดองน้อยเดียวหนึ่งบ่พอยาใส่ดอกเป็นวัดอยู่
โอ้ยเช้าคำนี่ได้เงินค่าดองแล้วบ่ไปใกล้เลยเนาะสะพรว่า ว่าได้แท้บ่สบายทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้อง
อูบลูกขึ้นก็สิบ่ไหวแล้วเนาะเมื่อย
จ้าจ้าก็บ่สบายคือกันจนสิสอกมื้อน่ะ
เนี่ย ลูกก็หาย
อืม
เช่าแล้วบ่โตโน่นี่
แต่สิอยู่น้อง
ยัง
เอิ้นปลาลุงกิน
ตีร้อยมันแห่งสิลัง
ข้าวเปียกนะแม่นี่ สะพรก็ลงมาลงคลิปพี่น้องเอ้ยครับ ก็เลยเอาข้าวเปียกมาให้หลาน
อันนั้นกับพี่
เงินขาดองก็โอ้ยบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย
นั่น ทุกที่นี่นะ
พระเจ้าท่านนำมาให้เบิด
บ่เห็นไปหลายมื้อเนาะพี่น้องคือว่าได้เงินค่าดองแล้วลืมเอื้อยแล้วบ่วะ
บ่ลืมดอก
กินลูกชิ้นนี่กินลูกชิ้นนี่
จงบ่คือว่าใส่ให้ลูก
อยู่ทางใดนะ
กินลูกชิ้นนี่กินลูกชิ้น
ยังเมื่อยยังบ่เห็น
เอออยากกินลูกชิ้นโอ้ยลืมลืมพี่น้องหมดเลย
เอาพอมา
อ้าว
ลูกเพื่อนลัง
พ่อแม่ก็เมื่ออยู่น้องชิโน่แหละเนาะพี่น้อง
เป็นยังจะเมื่อยอยู่พุ่นอีกนะ
โอ้ยบ่ถือกันกับตาเฒ่า
รถเร็วจริง
บ่ค่อยถือกันกับตาเฒ่าพี่น้องเอ้ยงองแงงงองแงงใส่กันอยู่ เพิ่นก็เลยเมื่ออยู่พุ่นซะ
สักพัก
สักพักหนึ่ง ใจดีจังมาใหม่
นั่งที่นั่งตัวนี้
ก็ตอนนี้กำลังงอนตาเฒ่าอยู่
ที่นั่งตัวนี้
เธอหายเลย
เออคำ เออคำ
เขาเบิดในปากเลยเธอหาย เอาหยำเขาอะให้กินลองเบิ่ง
อืม ยำข้าวให้กิน
อืมเขาจีมันเบิดในปากแล้วหาย เลยล่างเครียด
เออ
เป็นเครียดอีพอว่ายำให้กินลองเบิ่งเลยหมอกินเบิดแล้วหมอหายบัดนี้กินมือตัวเอง
เออ
ของหาเดือนแล้วเด้เอาให้กิน
อืม
เครียด
คือบ่อันนั้นนะ คือบ่อันมกให้กิน
ยังมองครับ
ยำแล้วมกใส่ใบตองให้กิน
ยำข้าวจีนะ
มันหวานได
ยำข้าวจีนะ
ข้าวเป็นคำข้าวหนึ่งข้าวนี่ยำแล้วก็เอาไปมก
โอ้ยแล้วก็หยำมาแล้ว
ยำ
เอายำก็ยำข้าวจี่
โอ้ยเป็นหวัดเดี๋ยวนี้มันอัน จะห่างจะโทษ
มันหวานแล้วมันกินได้
บ่ยำบ่ได้เลยดิ มันหวานปากหวานคอมันขมยำข้าวมกแล้วมันลุกมันหวานหักแล้วบ่ได้ยำ
เออคือว่าอะไรเป็นหวัดอยู่
เป็นบ่สบาย
เออคำจะบ่ได้ขึ้นเฮือนหลังนี้คือบ่มีไผ
ผมเด้ ขนาด
กับแม่ก็เมื่ออยู่น้ำเอื่อย อยู่น้องชิโน
ไผเทิงเฮือนอะไร
่
เออ เข้าทัดก็ตายแล้วเนาะ มันมีฮอแนวเบิ่งเนาะ ได้ยินแต่เสียงว่าบ่เห็นภาพ
ม่อนตาเถาก็เลยมาอยู่น้องชิโน่ซะพี่น้องเอ้ย ใจดีผู้แหละเพิ่นสิมาใหม่ เพิ่นเมื่อพักผ่อนสมอง
ผู้น้อยๆนี่ก็หันใจบ่ได้แล้วเขาบ่อุ้มเดี๋ยวนี้
พัก พักผ่อนอารมณ์พักผ่อนสมองเพิ่น
ตุตุมา กล้วยตัว
สะพอนก็เลยบ่สบายใจก็เลยบ่ค่อยถ่ายคลิปปานใดพี่น้องเอ้ย
กูตัว กูเอามาให้มึง
มุดมัดสมอง
กูตัวไปนี่
ผู้เฒ่ากับผู้เฒ่ามีแต่ผู้เฒ่าขี้น้อยใจ
กว
จะเสียใจไผบ่
อืม จักสิเอาใจไผ
กวขี่ตัวหน่อย
เอาใจพ่อก็ผิดใจแม่เอาใจแม่ก็ผิดใจพ่อ
มันจะนอนผีบ่
บ่ต้องเอาใจไผเลย
<laughs> อยู่อยู่กลางเลยบ่
มาบังโทรศัพท์นี่มันมัน
แล้วแต่ท่านเลย
เมื่อยและปวดสมองเลยสะพอน
มันบ่ได้เอ้ยคำ ไอ้คำจะนอนผีบ่
บ่นอนอยู่เฮือนหลังนั้น
เอาหมูมายัง บ่ทันในเบิร์ด
หาเงินเฮ็ดสร้างนี่ก็พอแห้งหาเงินเลี้ยงแต่ละมื้อก็พอแห้งยังมาปวดหัวน้ำเรื่องบ่เป็นเรื่องอีก อยู่คนละบ่อนซะวะมันจั่งสบายใจ
กูหมดเนี่ยเลยเด้
เฒ่าแล้วก็ยัง บ่เซาผิดกันอยู่ เมื่อยเด้อเนาะพี่น้อง
ว้าหมดเนี่ย
สิหมดยังมันเบิดแบต
เห็นแต่น้อยๆจนใหญ่เห็นจนเบื่อเลย
หมดเอาเงินเบิด กูหมดไปนี่ กูวิ่งมาแล้ว วิ่ง
โอ้ย
ตะเป้า
จะเบ้าโอ้ยจะเบ้าคนว่า
ไม่ไม่
สิมามากินอันนี้มา
แม่
โอ้ยนางเอกกับพระเอกกับสิตีกันบาดนี่ หัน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 อย่าเฮ็ดกับน้องได้อลูก อย่าได้
มันดึกเสีย
โอ้ยบ่เจ็บดอกนิดเดียวหนึ่งนี่เท่านี้ อืมน้อยเดียวนะ
วางวางวางไว้โทรศัพท์
อืมเออ
ถ้ามึงดูแลแอปให้ก็ได้
เออเอาเอา
ตับกูตับ
โทรศัพท์ โทรศัพท์คุณของพี่ฮอนนี่
พระเอกกำลังเอกนี่ เอาอยู่ว่าเห็ดพระเอก
บ้า เอาไพ่จ้ะ
เอาเอามามมนี่
เอาบอก
เอากินบ่นางเอกนี่
อยู่เบ บ้า
เอาเอาพระเอกเอา พระเอกเอ้ย โอ้ยงอกเลย อย่าเฮ็ดกันเนาะ
อย่าตีกันโอ้ยตายแล้ว
ไม่อย่าเพิ่มแม่เจ้านั่งถ่ายคลิปอย่าเพิ่มหาย
จะเพิ่มไหมตัวตับกู
เออ
อยากเบิ่งค่ะเบื้องไม่
ตายแล้ว
ดู เบื้อง
เอามามม
ตายแล้ว
ป้ากู
อืม
ป่า ป่ากูโทรศัพท์ป่ากูปัจจุบัน โทรศัพท์ป่ากู ป่า
ป้ากูเราบ่แม่นแม่เขาบ่ ป้าเพิ่นก็ได้แม่เขาบาดนี้
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์
ป้ากู
โทรศัพท์ป่ากู
ป้ากูได้ตัวตับ
อันนี้มามอมน้ำนี่มอมน้ำป่านี่เอา
ป้า
อืม
มวนเชียงลงเลยเด้อ
อย่าไปลมตายเลย
ป้าคุย ป้า
อืมคันลังว่าวอีกมือคันลังว่าวอีก
ป้ากูได้ตัวตับป้ากูไว้นี่ได้ตัวตับ
อืมโคขับป่าช่วยนี่ เออโทรศัพท์ป้าคนช่วย
ตายแล้วโน่เอ้ย
โทโน่ตก
มวนเชียงลงเลยเด้อจ้ะ
อย่าเปิดดังนะ ทีมากินนั่นข้าวเปียกนี่ไว้ไว้ไว้ ทีมา
ทำใจยากอะหาย
ทักไว้ก่อนแล้วเนาะ
ไปดอกเทิงเจ้ากระต่ายหรอวะ
อุดอุดมาโถจะสิไปหลีอยู่ไสเด้ค่ะมันเปิดออกนี่วะ ผืดย่านอยู่ได้ของแนวมัน มันอันนะฮะนะ จักมันเสียงอะไรเวลาลมมาเนี่ยคือต้องกระซีสิเลิกนี่อุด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 
อย่าเห็ดน้องสิตื่น
โอ้ยจะแม่นเสียงดีถ้าพระเอกนะเนาะพี่น้อง
อันน่ะ ลุง
อืม
อันน่ะแล้วเขาเนี่ย ลุงพรสิเฮ็ดหยังไปโฮม สิมั่งลงไปต่อกัน
อืมเอาไปเห็ดเฮือนครัวตัวนี้นี่โตมาทาง
ให้พอเรา เอ้ยพอเขาหมั่งเลย เขาสิต่อมาให้เขาจะให้ลุงพรต่อมาให้
อืม อืม
เราว่าเหมือน
อืม ไพ่ว่าสิให้ต่อให้
ป่าโอ้ยผัวเรา
เออ
ยังเขาสักเบิดเองก็เป็นเขา
อืมอืม นั่นแหละเออก็ว่าเอาไปต่อล้างนั่นมันจังบ่ยากเที่ยวไปเที่ยวมาเด้ โตกระเจาะให้มันทะลุกัน มันทะลุกัน ก็ดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะพรหน่อยเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ บ๊ายบายมาสบายดีปะลุงไหม
เห็นแล้วกูมัน
สบายดีปะลุง